โอ้ยนี่แหละครับเสียงหวีดสุดยอด
เดี๋ยวเวลาเปิดไฟจะหล่อขนาดไหนนะครับ มารับชมกันตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เขาเปิดประตู
ตอนนี้รถก็ยังจอดอยู่ในโรงงานนะครับพร้อมที่จะออกมาแล้วกำหนดการเก้าโมงนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังจอดอยู่ ตอนนี้แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที สามคันเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่สี่คัน สี่คันน่าจะเป็น กลางเดือนนะครับแล้วค่อยเอาไปวิ่งทำไปลพบุรี
ทางแล้ว
แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับรถ kiha หนึ่งแปดสามยัง จอดนิ่งอยู่แต่ว่ากำหนดการนั้นก็คือเก้านาฬิกานะครับ วันนี้ก็จะมีผู้ว่าการรถไฟนะครับนายนิรุตมณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็นำคณะสื่อมวลชนนะครับเยี่ยมชมความก้าวหน้าการปรับปรุงกระบวนการซ่อมบำรุง รถไฟ kiha หนึ่งแปดสาม แล้วก็พาดูทั้งหมดนะฮะถือว่ากระบวน ขบวนสื่อแล้วกันฮะขบวนสื่อมวลชน ตอนนี้รถยังจอดอยู่ วันนี้คนไม่เยอะนะครับ เนี่ยมีคนมารอนิดเดียว มีเห็นบอกว่ามีคนเข้าใจผิดนะครับว่าจะออก ออกจากสถานีกรุงเทพนะครับก็คือ kiha หนึ่งแปดสามจะออกเดินทางจากสถานีกรุงเทพไปฉะเชิงเทราแต่จริงๆตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ คือกำหนดการน่าจะออกจากที่นี่ ที่มักกะสันแล้วก็มุ่งหน้าไปฉะเชิงเทราแล้วก็กลับจากฉะเชิงเทราไปเข้ากรุงเทพ แล้วจากสถานีกรุงเทพค่อยย้อนกลับมามักกะสันอีกทีนึง หลบหน่อย ตอนนี้รถเปิดไฟแล้วครับ พร้อมเจ้าหน้าที่ก็สับรางเรียบร้อย ก่อนที่จะนำมาวิ่งนะครับอันนี้ก็ได้ข้อมูลมาว่าเขามีการ ปรับขนาดล้อใหม่ด้วยนะฮะมาถึงบ้านเรานี่ก็ต้องปรับขนาดล้อนะครับ เพราะว่ารางบ้านเรากับรางที่ญี่ปุ่นนั้นไม่เท่ากัน หนึ่ง จุดศูนย์หกเจ็ด เมตร กับหนึ่งเมตรนะครับของญี่ปุ่นนี่ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด ของเรานี่หนึ่งเมตรก็เลยต้องเอามาปรับขนาดล้อ ชิ้นส่วนเครื่องยนต์ก็เอามาปรับใหม่หมดนะครับ สำหรับเจ้า kiha หนึ่งแปดสาม ระบบปรับอากาศ ใหญ่ฮะ ใส่ใหม่หมดเลยแล้วก็มีการโหลดรถให้เตี้ยลงนะเนื่อง ความสูงมัน เกิน ให้สูงไม่เกิน สี่จุดศูนย์ห้า เมตรนะครับ ความสูง นี่ช่างภาพตอนนี้เต็มเลยฮะเมื่อกี้ไม่มี ตอนนี้รถยังไม่ออกนะครับจอดถ่ายรูปกันแล้วก็ พร้อมทีมงานอยู่ ทีมงานก็เตรียมตัวแล้วครับ
โอ้ ท่อไฟไฟมอเตอร์จัด
นอกจากว่ารถคันนี้ได้มาแล้วนะก็ยังทำสีเดิมด้วยนะครับ สีเดิมไม่มีการเปลี่ยนนะเหลืองแดงไม่มี ภายในก็สะดวกสบายนะฮะสติกเกอร์ก็ปรับเปลี่ยนใหม่แต่ว่ายังคงความเป็นญี่ปุ่นไว้ นี่ดูบรรยากาศก่อนที่รถจะออกมานะครับ ก่อนที่รถจะออกจากสถานีออกจากโรงงานมักกะสัน นี่แอคท่าถ่ายรูปกันอยู่ ก็เก็บเป็นบรรยากาศนะครับ ก่อนที่จะวิ่งจริงๆ เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีแล้วครับกำหนด ก็ยังถ่ายรูปกันอยู่ก่อนจะขึ้นรถขอสักหน่อย เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีครับรถยังไม่ออกน่าจะรอคณะสื่อมวลชนนะฮะที่จะไปกับขบวนรถนี้ เก้านาฬิกาสิบสามนาทีครับน่าจะขึ้นรถกันหมดแล้ว แล้วก็น่าจะใกล้ถึงเวลา วันที่เธอหวังเอ้าเอาเข้าไป เรารอออกมาอยู่นะ kiha หนึ่งแปดสาม ดู เมื่อกี้เปิดหวีดนะฮะไม่ทัน หวีดซะดังเลย
เหยียบเปิดเอาไปเหยียบ พี่อย่าคิดว่าใครก็จะเหมือนพี่
ตกใจเลย
น่าจะได้เวลาออกแล้วครับ
ใครจะเหมือนพี่เหยียบอะเหยียบยาวด้วยนะ
ก็ไม่รู้นี่หว่า ไม่เคยขับ
เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที เสียงหวีดตอนเปิด เต็มๆนี่ลั่นเพราะมากเลยครับ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่าย เพราะว่าไม่ทันเคลื่อนแล้วนะครับควัน ฟุ้งออกมาแล้ว แม่คนก็ไปยืนใกล้เหลือเกินจริงๆถ่ายแล้วก็หลบๆกันบ้างนะฮะ ไปยืนใกล้ซะขนาดนั้น คนถ่ายนะครับพูดถึงคนถ่าย ออกมาอีกครั้งแล้วครับทดสอบวิ่งไปฉะเชิงเทราแล้วก็สถานีกรุงเทพ
น้ำมาแล้ว หล่อมากเลย ชอบ มาก เนี่ยเบอร์ร้อยสี่ อยากให้เอามาวิ่งนะอยากเห็นหน้าว่าหล่อแค่ไหนครับนี่ครับ
โอ้ยนี่แหละครับเสียงหวีดสุดยอดเลย
นะ หล่อจริง
หล่อมากฮะ
ๆร้อนแสง
เราบอกว่าเสียงหวีดนั้นหล่อมาก ตัวรถก็หล่อนะครับหล่อจริงๆ
หล่อจริงๆ หล่อมากเลย หล่อมาก
โอ้รอบนี้รู้สึกว่าหล่อกว่าคราวที่แล้วนะครับดูดีกว่า จอดรับตัวที่ มักกะสันนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ คงไม่ไล่ครับไล่คงกะถ่ายออก รอนู่นเลยครับรอหัวลำโพง ตอนแรกนึกว่าเขาจะทำ
วันนี้ก็ไม่ได้มา สี่คันนะครับทีแรกว่าจะได้ สี่คันเป็นรถมีห้องขับสองแล้วก็รถไม่มีห้องขับสองวิ่งกัน แต่ว่าคันที่สี่นั้นยังไม่เสร็จน่าจะยังไม่เสร็จหรือไม่ออกมาวิ่งนะแต่ว่าทราบว่าน่าจะเป็นกลางเดือนนะครับกลางเดือน อุ้ยข้างหลังนั้นรถด่วนดำนะครับ ด่วนดำน้ำมันดิบนะแม่น้ำบึงพระ แต่เราถ่ายบ่อยแล้วฮะปล่อยไปก่อน <laughs> ตอนนี้ยังจอดนิ่งอยู่ฮะเดี๋ยวค่อยออกเดินทางไป ฉะเชิงเทรา ไปถึงแล้วก็กลับมาน่าจะประมาณเที่ยงนะถึงสถานีกรุงเทพ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับสถานีกรุงเทพเนี่ยก็คือหัวลำโพงนั่นแหละครับ ชื่อทางการคือสถานีกรุงเทพ ชื่อที่เราเรียกติดปากกันก็คือหัวลำโพง จะเปิดหวีดอีกทีไหมฮะเนี่ยรอฟัง เสียงเพราะๆหวานๆ เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับ น่าจะใกล้พร้อมที่จะออกแล้วเสียงระฆังตีแล้วนะฮะแล้วได้ยินเสียงระฆัง หลายคนก็บ่นนะครับจะทดสอบอะไรนักหนา <laughs> แล้วก็ยังไม่รวมถึงรถจากอุลตร้าแมนนะครับก็จะทดสอบอะไรอีก ก็ต้องเรื่องความปลอดภัยนะครับถ้าเอามาใช้งานแล้วมันผิดพลาดก็อาจจะ ทดสอบไม่ถึง ก็คงต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขาทดสอบจนแบบมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะค่อยเอาออกมาบริการเรา เอาออกมาแล้วเกิดผิดพลาดขึ้นมาเราก็โทษเขาอีกนะครับ อันนี้ก็ต้องน่าเห็นใจทั้ง สองฝั่งสองฝ่ายนะครับทั้งคนที่ ถาม ผมก็อยากถามกันแหละบางทีสำหรับรถอุลตร้าแมนนะ แต่ว่าเขาก็ต้องฝึกพนักงานด้วยนะครับฝึกพนักงานให้มาฝึกขับก็เลยเลื่อนไปเลื่อนไป สิ้นปีนู้นแหละครับสำหรับรถอุลตร้าแมนแต่ตอนนี้เรามาดูรถ kiha หนึ่งแปดสามก่อน ตอนนี้ตัวรถ ออกมาแล้วครับเปิดไฟหน้าเปิดหวีดแล้ว มาแล้วครับ กำลังจะขึ้น สะพาน หน้าขาวๆ เปิดไฟมาโอ้ สวยเลยครับ ไปแล้วครับ สองศูนย์แปดเป็นคันแรกนะครับ คันที่สอง หนึ่งแปดสองสองเก้าคันที่สาม หนึ่งแปดสามสองหนึ่งเก้า โอ้ไปแล้วครับ วิ่งฉิวเลย ไม่ทันนะครับไปเร็วมาก ผ่านอโศกไปแล้วครับ วิ่งเร็วดีเหลือเกิน ผ่านอโศกแล้วครับ เราจบกันเพียงเท่านี้นะครับ เช้านี้ออกไปฉะเชิงเทราสวัสดีครับ